สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 8 เดือนตุลาคม 68 นะครับก็ก่อนรับชมแนวทางของวันที่ 8 เรามาสรุปผลล่าสุดกันก่อน ของงวดล่าสุดนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักผมให้เด่นไปที่ 4 กับ 5 สูตรฟันไปที่ 5 ผล 73917 นะครับเด่น 2 ตัวพลาดไปนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวมาที่ 9 หลักหน่วยบนนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับสูตรหลักเด่น 2 ตัวพลาดไปนะครับ สูตรใหม่นะครับผมให้ 9 กับ 7 นะครับมาที่ 7 หลักร้อยบนหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ 9 หลักหน่วยบนนะครับมาทั้งตัวเด่นตัวรองสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับก็ถือว่าแนวทางเดินต่อเป็นงวดที่ 4 ติดต่อกันนะครับถึงแม้จะมาแค่สายวิ่งสายรูดของสูตรใหม่นะครับ มาตามกันต่อในแนวทางของวันที่ 8 นะครับเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น 2 ตัวสูตรคำนวณในที่ 5 กับ 6 สูตรฟันไปที่ 5 ตามสูตรคำนวณให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ด้วยมีโอกาสมาได้ 50% นะครับเด่น 2 ตัว 5 กับ 6 มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับมาชนกันที่ 6 นะครับตัวชนไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นเด่น 2 ตัว 5 กับ 6 มีโอกาสที่จะมาทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้นำไปใช้ทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ถ้าจะเน้นนะครับ จริงๆค่อนข้างที่จะเลือกยากนะครับ อยู่พอสมควรสำหรับ 5 กับ 6 นะครับแต่ถ้าจะเน้นจริงๆผมให้เน้นไปที่ 5 นะครับเพราะว่า 5 ไปชนกับเลขกำลังวันของวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ 5 รองไปที่ 6 นะครับอาจจะมาทั้ง 2 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนำไปใช้ทั้ง 2 ตัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่ 5 นะครับชุด 2 ตัวนะครับเน้นไปที่ 51 แล้วก็ 61 นะครับให้เน้น คู่ตัวจับคู่ 1 ไว้ก่อนนะครับ5161 นะครับแล้วก็รองไปที่ 5060 นะครับ4ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับ แล้วค่อยมาเน้น 5161 นะครับชุดเม็ดเดียวก็จะเป็น 51 สำหรับชุด 2 ตัวของสูตรใหม่นะครับ สำหรับ 2 ชุดนะครับชุด 2 ตัวนะครับตัวรองนะครับผมให้รองไปที่ 5969 ไว้ด้วยนะครับ 9 นะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาเป็นคู่กับเด่น 2 ตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะครับ 5262 ก็ระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับนำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับชุด 3 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 651 นะครับตามตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีโอกาสมามากที่สุดนะครับในสูตรย่อยชนกันทั้ง 6 ทั้ง 5 ทั้ง 1 นะครับหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ 651 นะครับตัวรองนะครับก็รองไปที่ 551 นะครับแล้วก็รองไปที่ 950 ตามลำดับนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับเน้นไปที่ 6 รองไปที่ 9 นะครับเน้น 2 ตัวนี้นะครับ2เป็นตัวกันไว้นะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาพลาดไปสำหรับเด่น 2 ตัวนะครับแต่เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่น 2 ตัวสูตรคำนวณในที่3กับ9นะครับ สูตรฟันไปที่ 3สำหรับคู่ 3 ตัว 2 ตัวนะครับนำเด่นสูตรหลักสูตรใหม่มาจับเป็นคู่วิน 3 ตัว 2 ตัวเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดตัวเน้นนะครับ สูตรให้เน้นไปที่ 569 นะครับสำหรับ ชุดคู่จับวินนะครับ แล้วก็ 5969 นะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ3กับ9นะครับ ถ้าจะเน้นนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 9 นะครับ เพราะ 9 มาชนกับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ แล้วก็ชนกับเลขกำลังวันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น 9 มีโอกาสมามากกว่า 3 นะครับ เพราะฉะนั้นคู่ 2 ตัวนะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 5969 นะครับ ชุด 3 ตัวก็เน้นไปที่ 569 นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของสูตรใหม่นะครับ จะเดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้แนวทางทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับ เดินต่อเป็นงวดที่ 5 ติดต่อกันนะครับ เรามาช่วยกันลุ้นกันต่อว่าแนวทางจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ